15มงคลจกักรวาลใหญ่ซีรีที่ตีมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการาสะสัพพันตารายานิวาลาสมุทัสสัพพะคะวตอรหัสตวสัมมาสัมปุทัสสะตวัตติงสมหาภูริสารัขนานุภาเวนะอเสิตายานุภายัญชนะานุภาเวนะอตุตตระสาตมังคารานุภาเวนะชาปนารังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะ ทัศ p a r a m i t a n u ภาเวนะทัะอุปการามิตา n u ภ a เวน a ทัะปารมัทธา p ามิตานุ u p a v i สีรสมาิปัญญา n u p a ว i พุทธานุป a v ว n a ธรรมานุปาเวนะสังฆานุปาเวนะเตชนุภ a เว n ะอิทานุปะลารุปาเวนะเยยะธรรมานุปาเวนะ चतुर्सत्येति सहस धर्मकंठानुभावेन नवरोपताराधम्मानुभावेना अठांख्यकामनाखानुभावेनatthaसम्मानतत्यानुभावेन क्षलपिञ्ञानुभावेन चतुसत्ययानानुभावेन तथासफनयानानुभावेन सफन्युतयानानुभावेन हेताकरुणामुदितौ बेखाानुभावेन सार्थपरेप्तानुभावेन ราตานตะยาสารานุภาเมนาตุยห่างสภาพะโรฆะโซกุปัทวทุขาโทมานต สุปายาสัมินัสันตุสัพพันตรายาปิวินัสันตุสัพพสังกปะตุยหังสมิชันตุทิขายุตาตุยหังโหตุสัตตวะสัชีเวนะสัมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสะพภะตวานาภูมิขังคามหะสมุทธาอารักขกาเทวทาสาธาตุมเหอนุราขันตุ พวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพปุทานุภาเวนะสัทธาสดทิพวันตุเตพวตุสัพปะมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนะสัทธาสดทิพวันตุเตพวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพสังขานุภาเวนะสัทธาสดทิพวันตุเตนาคตยาขปูตานังปะปะคหานิวารนาปริตัสานุภาเวนะหันตวะเตสรุปัตถเว นักขัตยาขพูตานังประภขานิวารานาปริตัสสานุภาเวนะหันดวาเตสังอุปัตเวนักขัตยาขพูตานังประภขานิวารานาปริตัสสานุภาเวนะหันดวาเตสังอุปัตเวสิบหกพระเกระตะคาถาอาติตังนานวาคาเมยะนปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาติตามปาหีนันตังอปัตตันจานณาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลัไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังต่างวิธามะนุภะโรหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนงนไม่ขนแขนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเหน่งเนืองให้ปลูกปลงเถิดอัจเชวากิจจมาตับปังโกชัญญามาัทนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโน้งังฆารันเตนามาห้าเซเนนามาจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเ่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเปีงอโหราตามาตัตันทิตัง ตังเวพัะเทกราโตติสันตัวอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปฏติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแหละสิบเจอภินนะหะปจเวคณะปาทะชาราธรโมมหิชารังอนาตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาที่ธรรมโมมหิพระยาทีอนาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณธรรมโมมหิมารณังอนาตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเพหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พระภาคจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรมมัสะโกมหีกรรมาทายาโทกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรมมะปฏิสาระโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรมมังคิษามีกัลยานังวาปาปกังวาตัสสะทายาโทภวิสามี เราจะาทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของคำนั้นสืบไปเอวังอัมเหเหียพปนห้างปัจเจเวคิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิดส